แบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอันหรือโกอานนะครับ เช่นเดิม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหก รวมสิบข้อ นะครับ พูดมาแล้วถึง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบหกนะครับ ซึ่งผมรวบรวมไว้ก็ประมาณแปดร้อยข้อ นะครับเป็นอย่างน้อย ที่จะให้เป็นกงอันหรือปริศนาธรรม เพื่อกระตุกจิตกระชากใจท่านผู้ฟังนะครับ ใครจะฟังเหลี่ยมไหนมุมไหนฟังตอนไหนข้อความอะไรก็ตามอัธยาศัยนะครับ เผื่อว่ามันจะเข้าไป กระตุกจิตกระชากใจท่านให้ลุกโพลงโพล่งนะครับ เห็น สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งว่ามันไร้สภาวะไร้ลักษณะนะครับ ท่านก็จะได้ ไม่มีอะไรที่จะเข้าไป ฝังกั้นข้างคาอยู่ในจิตอีกต่อไปนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอพูดถึงข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ชื่อว่า จิตต้องไม่พำนักณที่ใด จิตต้องไม่พำนักณที่ใด ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพึงปฏิบัติโทษครับผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย พึงเป็นผู้มีจิตเยือกเย็น และเป็นผู้มีจิตสงบไม่กระวนกระวาย อีกทั้งยังเป็นผู้ที่ไม่ต้องปฏิบัติความดี คือไม่มุ่งหวังความดีแบบชาวโลก และเป็นผู้ไม่กระทำความชั่วร้ายใดๆจิตของท่านมีความเที่ยงธรรม และเป็นตัวของตัวเอง ท่านไม่กระทำ สิ่งที่เป็นอกุศลหรือไม่กระทำบาป จิตของท่านพ้นไปจากความสงบและสงัด จิตเพิกเฉยต่อการดูและการฟัง จิตของผู้ใดมุ่งความเสมอภาคและเที่ยงตรง จิตของผู้นั้นต้องไม่พำนักณที่ใด นี่คือ เนื้อหาสาระของข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ชื่อ จิต ต้องไม่พำนักณที่ใดนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปด ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ชื่อว่า จงก้าวข้ามจากฝั่งโลกีสู่ฝั่งโลกุตระ จงก้าวข้ามจากฝั่งโลกีสู่ฝั่งโลกุตระนะครับ ชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ต่างจมอยู่ในกองทุกข์ นี่ก็สมมุติขึ้นมาว่าชีวิตมีนะครับจริงๆชีวิตก็ไม่ใช่ชีวิต ทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์นะครับแต่ว่าเราสมมุติขึ้นมาเรียกขานกันว่าชีวิต ของมนุษย์และสรรพสัตว์ต่างจมอยู่ในกองทุกข์ให้เราเข้าใจว่ามันไม่มีทุกข์ไม่มีชีวิต แต่มันต้องอธิบายต้องเข้าใจต้องรู้จักต้องสมมุติกันขึ้นมาเพื่อพูดคุยกันนะครับ อย่าไปยึดว่ามีชีวิตจริงๆอย่าไปยึดว่ามีทุกข์จริงๆนะครับเป็นเพียงแต่สมมุติขึ้นมาเท่านั้นเอง ชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ต่างจมอยู่ในกองทุกข์ ประสบความเดือดร้อนวุ่นวายใจ เสมือนเรือลำน้อยที่ล่องลอยอยู่ในทะเล ที่มีคลื่นลมแรงท่ามกลางฝูงปลาที่ดุร้าย หนทางเดียวที่จะพ้นจากกอง ทุกข์ทั้งปวง ก็คือต้องก้าวข้ามความคิดปรุงแต่งให้ได้ เพราะทุกการกระทำมีความ เป็นเช่นนั้น มีความเป็นเช่นนั้นนะครับ เช่นนี้เช่นนั้นเช่นนี้ ดังเช่นการบำเพ็ญเพียร เพื่อให้เกิดสติปัญญา มิได้ช่วยให้พ้นทุกข์สู่สุขแต่อย่างใด บางคนสะสมเสบียงบุญเพื่อข้าม จากฝั่งนี้สู่ฝั่งโน้น เพื่อเปลี่ยนจากปุถุชนไปสู่อริยบุคคล แท้จริงแล้วทุกสิ่งล้วนแต่เป็นชื่อที่เรียกขานกันเท่านั้น นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ จงก้าวข้ามจากฝั่งโลกียะสู่ฝั่งโลกุตระ นะครับ หมายถึงก้าวจากฝั่งนี้ถึงฝั่งโน้นไอ้ฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็สมมุติอีก เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นนะครับ สมมุติว่าบางคนสะสมบุญเพื่อก้าวกับฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้นเพื่อเปลี่ยนจากปุถุชนไปสู่อริยบุคคลแท้จริงแล้วทุกอย่างล้วนแต่เป็นชื่อเรียกขานกันเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงว่ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องจังนะครับเป็นเรื่องสมมุตินะ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า พึงมองสรรพสิ่งเสมือนวัตถุก้อนหนึ่ง แม้ว่าอยู่ในโลกและสังคม ที่เต็มไปด้วยความสับสน แต่จิตใจของผู้พ้นไปจากโลกียธรรม ก็จะไม่วุ่นวายกับโลก โลกโลกียะ เมื่อเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ ไม่เป็นทุกข์กับเขา เห็นคนอื่นหลงไหลมัวเมา ไม่หลงไหลมัวเมากับเขา หมายถึงจิตของผู้พ้นไปจากโลกียธรรม ย่อมเป็นผู้ที่ไม่ยินดียินร้าย และวางเฉยต่อสิ่งที่โลกเขาสมมุติ อีกทั้งมองสรรพสิ่งเสมือนวัตถุก้อนหนึ่ง นี่คือหัวข้อที่ชื่อว่า พึงมองสรรพสิ่งเสมือนวัตถุก้อนหนึ่ง พึงมองสรรพสิ่งเป็นวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะอยู่ในสังคมแบบไหน มันก็สมมุติขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ จะวุ่นวายจะสงบจะไม่สงบก็เป็นเรื่องภาษาเป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้นนะครับ ด้วยเหตุนี้เราก็ต้องเข้าใจเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราก็ไม่ไปวุ่นวีวุ่นวายกับเขาอย่างครับ การบ้านการเมืองจะวุ่นวายมีการประท้วงมีการชุมนุมเดินขบวนก็เป็นเรื่องของเขาเล่นกันไปอ่ะ แต่เราเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ อืม มันก็ก้าวข้าม ทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อืมเพราะเราเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่ง มายาภาพอืม มันเหมือนพยับแดดเหมือนพายน้ำเหมือนพูดหลอนเหมือนเงาของรูปเหมือนความฝัน มันดูเหมือนจริงแต่มันไม่จริงแค่นั้นแหละครับก็เลยจบเฮ เออ ฟังดูแล้วมันก็แหม ก็ไม่น่าจะเข้าใจได้ยากนะครับ แต่ว่า เออมันเป็นเรื่องของพระอริยสงฆ์อริยเจ้าเท่านั้นที่จะเข้าใจได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ท่านเข้าใจนะครับ คือเข้าใจว่าไม่มีอะไรต้องเข้าใจนั่นแหละ นี่คือความเข้าใจอย่างนั้น เห็นความจริงว่าอะไรๆก็ไม่จริง เข้าใจว่าอะไรๆก็ไม่ต้องเข้าใจเออ ฟังแล้วก็มันจักกะจี้ เอาละครับไม่เป็นไร เข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้ได้ทั้งนั้นนะเราไม่มีการ บังคับกาเกณฑ์ให้เข้าใจหรือ จะสนอกสนใจจะเข้าใจก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะครับ เออมันไม่มีอะไรจริงสักอย่างนึงอ่ะเข้าใจได้ก็ไม่จริงเข้าใจไม่ได้ก็ไม่จริงยากก็ไม่จริงง่ายก็ไม่จริงนะครับเป็นเรื่องภาษาเป็นเรื่องคำพูด ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบ จิตสงบ คือจิตไร้ความคิดปรุงแต่ง หนทางพ้นทุกข์ใจนั้นช่างยากลำบาก และยาวไกลเหมือนหนทางไปสู่ดวงจันทร์ หรือหนทางไปสู่ดวงดาวนับหมื่นดวง กระนั้นสำหรับผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่มั่นคง แม้หนทางจะใกล้แสนใกล้หรือไกลแสนไกลก็ไม่หวั่นไหวใดๆในการก้าวเดินไป ด้วยพลังใจอันแข็งแกร่ง ด้วยปัญญาญาณอันคมเฉียบ ที่สำคัญไม่ใส่ใจในความคิดปรุงแต่งของแต่ของตน แม้ว่าบางครั้ง มีความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านเพียงใด ก็ไม่ใส่ใจความปรุงแต่งฟุ้งซ่านนั้น อีกทั้งไม่ติดกับดักความคิดปรุงแต่งของตนเออนี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบที่ชื่อจิตสงบคือจิตที่ไร้ความคิดปรุงแต่งนะครับ อืม นี่นะครับทุกเรื่องทุกราวก็มาจบลงที่ว่ามันไม่มีอะไรที่ จะต้อง อืม อืมเข้าใจไม่มีอะไรที่ต้องรู้ต้องเห็นนะครับ อืม เช่นเดียวกับถ้าเราบอกว่าจิตสงบ นะครับ ที่สงบนี่ก็คือจิตที่ไร้ความคิดปรุงแต่งเราเรียกว่าสงบนะครับ สำคัญที่เราไม่ใส่ใจในความคิดปรุงแต่งนะครับเพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าความคิดปรุงแต่งมันก็เป็นมายา มันก็ไม่ได้เป็นความคิดปรุงแต่งแต่ประการใดไม่นะครับ แม้ว่าบางครั้งมีความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านเพียงใดก็ไม่ใส่ใจในความปรุงแต่งฟุ้งซ่านนั้นนะครับ อีกทั้งไม่ติดกับดักความคิดปรุงแต่งของตน แค่นี้เองนะครับ เออจิตก็จะสงบ สงบเพราะจิตไม่คิดปรุงแต่งหรือจิตไร้ความคิดปรุงแต่งนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดชื่อว่า ถ้าไม่คิดปรุงแต่งต่อสิ่งใดใจว่าง ถ้าไม่คิดปรุงแต่งสิ่งใดใจก็ว่างนะครับ พึงเข้าใจต่อความทุกข์ใจให้กระจ่างแจ้ง ว่าการที่จิตคิดปรุงแต่งเรื่องต่างๆขึ้นนั้น ล้วนแต่เกิดจากความหลงผิดของจิตใจของเรา หนึ่งหลงสมมุติว่าเป็นความจริงแท้ที่ไม่แปรผัน สองเพราะตัณหาหรือความอยากทำให้จิตคิดสร้างสรรพสิ่ง มาสนองความอยาก สร้างทั้งวัตถุสิ่งของหรือสิ่งที่เป็นรูปธรรม สร้างสิ่งที่เป็นนามธรรมหรือสิ่งที่สัมผัสจับต้องไม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่เกิดจากจิตคิดปรุงแต่ง แม้แต่สิ่งที่ไม่เคยมีใครพบใครเห็น เช่นผีสางเทวดาพระอินทร์พระพรหมเป็นต้น ถ้าจิตไม่คิดปรุงแต่งและไม่สร้างอะไรขึ้นแล้วจิตก็กลับไปสู่ภาวะเดิมคือความว่าง นี่คือ ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถ้าไม่คิดปรุงแต่งต่อสิ่งใดใจก็ว่าง พึงเข้าใจต่อความทุกข์ใจให้กระจ่างแจ้ง ว่าการที่จิตคิดปรุงแต่งเรื่องต่างๆขึ้นนั้น ล้วนแต่เกิดจากความหลงผิดของจิตใจของเรา หนึ่งหลงสมมุติว่าเป็นความจริงที่แท้ที่ไม่แปรผัน สองเพราะตัณหาหรือความอยากทำให้จิตคิดสร้างสรรพสิ่งมาสนองความอยาก สร้างทั้งวัตถุสิ่งของหรือสิ่งที่เป็นรูปธรรม สร้างสิ่งที่เป็นนามธรรมหรือสิ่งที่สัมผัสจับต้องไม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวงล้วนแต่เกิดจากจิตคิดปรุงแต่งแม้แต่สิ่งที่ ไม่เคยมีใครพบใครเห็นเช่นผีสางเทวดาพระอินทร์พระพรหมเป็นต้น ถ้าจิตไม่คิดปรุงแต่งและไม่สร้างอะไรขึ้นแล้ว จิตก็จะกลับไปสู่ภาวะเดิมคือความว่าง ต่อไปข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งสมมุติและเป็นภาษา ทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งสมมุติและเป็นมายานะครับส่วนนะครับเป็นมายา พุทธบริษัทที่แท้จริงนั้นไม่เบื่อหน่ายต่อชีวิต ปราศจากความคิดปรุงแต่งเพ้อฝันแต่เป็นผู้รู้สึกตัวทั่วพร้อม เป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เห็นแจ้งสรรพสิ่งบนโลกว่าไร้สภาวะและเป็นมายาไร้สาระและเป็นมายา หยุดการดิ้นรนและแสวงหาตลอดถึงเข้าใจธาตุแท้ของสรรพสิ่ง ว่ามีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย และสูญหายสลายไปกับกาลเวลา ด้วยเหตุนี้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม จึงสามารถก้าวพ้นจากโลก กระทำแปด คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติและเป็น มายานะครับ ทุกอย่างเป็นมายา และเป็นสิ่งสมมุติ <laughs> มันมายาคือสิ่งกลับกรอกหลอกหลอน หลอกให้เราคิดว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องจังอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไรที่ไหนเลย เพราะความคิดเราเองแท้ๆที่สร้างมันขึ้นมา อืมแล้วก็ไปเห็นว่าสิ่งที่เราคิดนึกปรุงแต่งนั้นเป็นเรื่องจริง แค่นี้เองครับ เอาละครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามชื่อว่า มิอาจพบพุทธะจากที่ใด มิอาจพบพุทธะจากที่ใดนะครับ ถ้าจะแสวงหาพุทธะภายนอกตัวตน ก็ไม่อาจผ่านพบพุทธะในที่ใด แม้ว่าจะแสวงหาพุทธะจากภายในตัวตนก็ไม่อาจจะผ่านพบพุทธะเช่นกัน เพราะพุทธะไม่ได้อยู่ภายใน อยู่ภายนอกตัวตนและพุทธะไม่ได้อยู่ภายในตัวตนพุทธะไม่ได้อยู่ที่ใดและไม่ได้เป็นอะไร แต่พุทธะคือคือความ <coughs> ไร้สภาวะและความไร้ลักษณะ คือไร้ลักษณะแห่งความเป็นตัวตน คือไร้ ลักษณะแห่งความเป็นสัตว์โลก คือไร้ลักษณะแห่งความเป็นบุคคล คือไร้ลักษณะแห่งความเป็นชีวิตทั้งปวง ดังนั้นจึงไม่อาจผ่านพบพุทธะในที่ใดได้เออ ดังนั้นจึงไม่อาจผ่านพบพุทธะในที่ใดได้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิอาจพบ พุทธะจากที่ใดนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ชื่อหัวข้อว่า พลิกจิตสู่ความว่างจากสภาวะและลักษณะ ผู้ใดสามารถพลิกจิตจากความมืดบอดสู่ความรู้แจ้ง จิตของผู้นั้นก็จะกลับสู่ความว่าง หมายถึงว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆ ในโลก นี้ไม่มีอะไรเป็นของเรา หรือของใครแม้แต่สิ่งเดียว แม้ตัวตนก็ไม่ได้เป็นของเราหรือของใคร ก่อนสรรพสิ่งอุบัติขึ้นโลกว่างเปล่าไร้สรรพสิ่ง แต่เพราะมนุษย์คิดนึกปรุงแต่ง จึงสรรสร้างสรรพสิ่งทั้งรูปธรรมและนามธรรมจนเต็มโลก โลกที่เคยสงบราบรื่นก็กลายเป็นโลกที่สับสนวุ่นวาย นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ที่ชื่อว่าพลิกจิต สู่ความว่างจากสภาวะและลักษณะนะครับ ต่อไปข้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชื่อว่าดวงตาที่มืดบอด ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าดวงตาที่มืดบอดนะครับ ผู้ใดมีปัญญาญาณคือมีดวงตาที่ ไม่มืดบอด แม้ว่าจะลืมตาอยู่ในความมืดมิด ก็ยังดีกว่าผู้ที่มีดวงตามืดบอดแต่อยู่ท่ามกลางความสว่างไสว ผู้ใดบูชาหรือยึดถือและยกย่องบุคคลใดเป็นเทพเจ้า อีกทั้งยังให้ความสำคัญต่อบุคคลนั้นว่ายิ่งใหญ่ กว่าหลักการและคุณธรรมย่อมเป็นผู้อิจฉาริษยาชิงดีชิงเด่น สอพร หลงในยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจว่าหรือ หรือหลงใน อำนาจวาสนา กระทำกิจด้วยความหมายจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้ จมปลักอยู่ในวัฏสงสาร ยากที่จะก้าวข้ามจากโลกียธรรมสู่โลกุตตรธรรมนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาฟังเรามาสนทนาเรามา แสวงหาก็เพื่อที่จะ ให้ตาสว่าง จิตลุกโพลงโพร่งนะครับ ให้ก้าวข้ามพ้นเพื่อจะพ้นหลุดพ้นจากความมืดบอดนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราก้าวข้าม โลกียธรรมไปสู่โลกุตตระ ธรรมแล้วนะครับ เราก็จะไม่หลงในยศถาบรรดาศักดิ์หลงในอำนาจวาสนาบารมีอีกต่อไปนะครับ การกระทำกิจด้วยเป้าหมาย การทำกิจด้วยเป้าหมายจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้อื่นก็จะล้มเลิกไปทันทีนะครับ ผู้นั้นเสมือนจมเพราะว่าผู้นั้นเสมือนจมปลักอยู่ในวัฏสงสาร ยากที่จะก้าวข้ามจากโลกียะ ธรรมไปสู่โลกุตตรธรรมได้นะครับ ต่อไปข้อหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะคือข้อสุดท้ายนะครับ คือข้อที่ สิบนะครับ ข้อที่สิบหรือข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชื่อหัวข้อนี้ว่าอย่าเอาหลงไปล้างไปสร้างนิพพาน อย่าเอาหลงไปสร้างนิพพานนะครับ คนสองคนกำลังโต้เถียงกัน คนหนึ่งบอกว่าธงกำลังไหว อีกคนหนึ่งแย้งว่าลมต่างหากที่กำลังไหว พระรูปหนึ่งฟังข้อถกเถียงจึงพูดกับคนทั้งสองว่า ลมไม่ได้ไหวธงก็ไม่ได้ไหว อืม อืม ลมไม่ได้ไหว ธงก็ไม่ได้ไหวจิตของเธอต่างหากที่ไหว <laughs> เออจิตไหวไปเอง คือปรุงแต่งไปเองนะครับแท้จริงแล้วไม่มีทั้งลมและธง รวมทั้งไม่มีจิตจึงไม่มีอะไรไหว นั่นก็หมายความว่าถ้าไม่มีถ้าไม่ยึดสิ่งใดใจก็ว่างคือว่างจิตทั้งจากลมและธงรวมทั้งจิต ดังนั้น จึงอย่าสร้างสิ่งใดให้ใจหลงเพราะทุกสิ่งมันว่างมาแต่เดิมเติมไม่ลงอย่าเอาความหลงของจิตไปสร้างนิพพานกันอีกเลย นี่แหละครับ คือการที่ตาสว่างนะครับพ้นจากความมืดบอดคือ คือการที่ไม่เอาหลงไปสร้างนิพพาน ดังที่อาจารย์กาตโรเคยกล่าวไว้ว่าถ้าไม่สร้างสิ่งใดใจก็ว่างอย่าได้สร้างสิ่งใดให้ใจหลง มันว่างมาแต่เดิมเติมไม่ลงอย่าเอาหลงไปล้างหลงกันอีกเลยนะครับ หรืออีกบทหนึ่งบอกว่า กรอาจารย์กาตทุโลนะครับ ถ้าไม่สร้างสิ่งใด ให้ใจทุกข์มันก็สุขสุดแสนมาแทนที่แต่คนทนไม่ไหวเพราะใจมีเป็นทุกข์ทุกทีเพราะมีใจนะครับเอาละครับผมก็ได้พูดเกี่ยวกับนะครับ หลักธรรมคำสอนนะครับ โทษครับได้พูดเกี่ยวกับ โกอานปริศนาธรรม หรือโกอานนะครับ เพื่อจะกระตุกจิตกระชากใจของท่านผู้ฟัง ส่วนจะกระชากจริงหรือไม่กระชากได้แค่ไหนใครจะถูกกระชากด้วยบทไหนอะไรผมก็ไม่อาจจะพูดไม่อาจจะบอกได้นะครับ ท่านก็ไปโพร่งกันเอาเองไป พิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับผมก็ได้แต่ให้ข้อมูล ข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมก็ขอ เรียนเชิญท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะแสดงความคิดเห็นก็ดีอยากจะสอบถาม ข้อสงสัยกับกับผมก็ดีนะครับ หรือมี อะไรที่อยากจะเสนอแนะ ก็ติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับอีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับขอยุติไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ